พุทธสังมิสัมปติชามิพุทโธเมตตาสุขิตาโหนตุพุทธสังมิสัมปติชามิพุทโธเมตตาสุขิตาโหนตุ พุทธสังมิสัมปติชามิพุทโธเมตตาสุขิตาโหนตุ
สวัสดีครับทุกคนนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ตัวกระผมและคณะก็ได้มาปักเต็นท์ปักกลดปฏิบัติธรรมกันนะครับตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ซื้อกลดมาก็เลยอาศัยเต็นท์ที่มีอยู่นี่แหละครับมากางไว้ทีแรกก็กะจะนอนเต็นท์นั่นแหละครับแต่มันไม่ท้าทายพอผมเลยเอ้านอนโล่งๆนี่แหละซึ่งสิ่งที่เอาไว้นอนก็คือมุ้งนั่นเองครับโล่งมากผมเนี่ยถือโอกาสฝึกจิตก็ไม่นอนกับหมู่คณะครับผันตัวเองขึ้นไปบนภูเขาอีกชั้นเพื่อที่จะได้อยู่คนเดียวครับอยากจะฝึกตบะฝึกความแกร่งกล้าของจิตซึ่งก็ใช้ได้เลยครับตกดึกทุ่มหนึ่งตอนไหนเนี่ยความหลอนมาเยือนทันทีหันไปทางไหนเนี่ยก็โล่งไปหมดเพราะว่าไม่มีที่ปิดบังไว้แถมเราอยู่คนเดียวด้วยน่ากลัวมากซึ่งไม่ใช่ความหลอนแค่ผีนะครับหลอนงูด้วยครับตอนขากลับก็เพิ่งมารู้ว่างูในภูเขาเนี่ยชอบหลุดออกไปตามบ้านต่างๆชาวบ้านเขาก็ฆ่าไปหลายตัวด้วยมาสองตัวบ้างสามตัวบ้างโอ้โหผมฟังแล้วหลอนมากหลอนจะโดนพิษงูครับขณะปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้เจองูจงอางนะครับแต่ในช่วงกลางคืนออกไปทำธุระส่วนตัวส่องไฟฉายส่องไปส่องมาก็เจองูบ้างครับตกใจแต่มารู้ทีหลังว่าเป็นงูแสงอาทิตย์ครับก็โล่งใจไปหน่อยดีไม่ใช่งูจงอางงูเห่าอย่างที่เขาเจอกันซึ่งภูเขาเนี่ยไม่ได้เรียบเหมือนพื้นทั่วไปนะครับจะมีครุคุคะคะเดินก็ปวดหลังครับซึ่งถ้าจะปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยปฏิบัติธรรมที่วัดดีกว่าแต่ว่าเพื่ออรรถรสอยากจะรู้ว่าพระธุดงค์ท่านมาปรากฏเดินป่าจะมีความรู้สึกอย่างไรนะครับนี่ก็เป็นการฝึกฝนในช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับซึ่งก็บอกเลยว่ายุงเยอะมากเสี่ยงเป็นมาลาเรียมากถ้าใครมาเนี่ยก็พกซอฟเฟลมาด้วยนะครับหรือว่ายาทากันยุงด้วยซึ่งจำเป็นจริงๆเลยตัวผมเองเนี่ยก็เดินภาวนาไปนะครับตอนนี้ก็อยู่ในสภาพของศีลแปดก็ภาวนาอย่างเดียวครับอยู่ในป่าไม่ได้ทำอะไรเลยเดินจงกรมเดินเสร็จก็ไปนั่งสมาธิครับสิ่งที่ได้จากการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้นอกจากจิตที่สงบแล้วก็ได้ฝึกตบะได้ฝึกบารมีได้ฝึกวิริยะบารมีขันติบารมีเพราะสถานที่เหล่านี้ไม่ใช่สถานที่ที่สบายนอนก็ปวดหลังเดินก็ปวดขาพื้นไม่เท่ากันครับแถมกินข้าวเวลาเดียวด้วยจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจไปถ่ายเลยนะครับแต่ว่าก็บันทึกภาพไว้นิดๆหน่อยๆช่วงปีนเขาสำรวจเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายไว้ด้วยภูเขาชันมากถึงจะไม่ใช่ป่าดงดิบตามอุทยานต่างๆขึ้นชื่อว่าอยู่ในป่าขึ้นชื่อว่าอยู่บนภูเขาก็ย่อมมีสิ่งลี้ลับมีอันตรายจากสัตว์ร้ายต่างๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยช่วงกลางคืนชาวบ้านเขาก็มาหาเห็ดหาจับกบกันเขาก็ตกใจใครมาทำอะไรแถวนี้มีคนนึงมาเจอเขาถามว่ามาปิกนิกกันเหรอครับทางนี้ก็ได้แต่ยิ้มยิ้ม
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ภูเขาเมืองเพชร บรรยากาศรอบข้างนี่โหน่ากลัวมาก มันมองไม่ค่อยเห็นหรอกครับ ตาเปล่ามันเห็นเนี่ยแต่กล้องมันไม่เห็น <laughs> อ่ะให้ดูใกล้ๆกัน นี่นะครับ เห็นไหม ขาผมเอง มาปูเต็นท์นอน เห็นไหม ไม่ค่อยเห็นหรอก ซึ่งก็เป็นป่าหมดเลยนะครับ ก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วครับ เดี๋ยวผมถ่ายตอนกลางวันให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งผมก็ทำสมาธิในกรดนี่แหละครับ อืม มุ้งแบบนี้แหละเป็นมุ้ง ด้านล่างเนี่ยก็เป็นสถานที่เดินจงกรมครับ โอ้โห อยู่บนเขามันเดินจงกรมยากมากเลย ผมอยู่คนเดียวอยู่ด้านบนเขานะครับ พี่ๆเขาก็ที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันเขาก็อยู่ด้านล่างกันครับ ตอนนี้มาถือศีลแปดอยู่ที่เพชรบุรีครับ เป็นภูเขา โอ้โห ภูเขาแบบป่า ป่าหมดเลย น่ากลัวมาก ซึ่งมาแรกๆเนี่ยกลัว <laughs> เพราะว่า ไม่ค่อยได้มีประสบการณ์อะไรแบบนี้มากมายนะ ก็กลัวนะ แต่ว่าพอจะมีความรู้เอาตัวรอดได้ ซึ่ง การสวดบทกรณียเมตตาสูตรนะ ขอพระภูมิเจ้าที่นะ ให้ทุกท่านเป็นมิตรกัน และอีกอย่างที่ทำให้คลายความกลัวได้มากที่สุดก็คือ วัตถุมงคลแต่ละชนิดครับ วัตถุมงคลแต่ละชนิดก็ช่วยได้เยอะเลยครับ พุทธสังมิสัพปติชามิพุทโธเมตตาสุขิตาโหนตุพุทธสังมิสัพปติชามิพุทโธเมตตาสุขิตาโหนตุอิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมนุปัตโตอิติปิโสจเตนะโมนะโมพุทธายะ อิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมนุปัตโตก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับผมแค่อยากจะบอกว่าวัตถุมงคล คุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธคุณทั้งหลาย สามารถทำให้เราคลายกลัวได้อย่างแท้จริงครับทุกคนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับถึงไม่บอกหลายๆคนก็ทำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นที่พึ่งของชาวพุทธเราอยู่แล้ว ได้ยินเสียงก็ก็แก๊กๆก็หลอนแล้วเนี่ย เป็นนกบ้างเป็นกบบ้างนั่นแหละครับ
ช่วงกลางคืนมาเนี่ยผมก็ถือโอกาสฟังหลวงพ่อฤาษีธุดงค์แบบว่าหลวงพ่อเล่าถึงธุดงค์นะครับหลวงพ่อวัดท่าซุงของเรานี่แหละโอ้โหได้ฟิลมากเลยครับเหมือนแบบว่าเราได้ไปอยู่กับท่านในสถานการณ์ป่าลึกจริงๆผมก็คิดสภาพนะครับว่าในป่าดงดิบแท้คงจะลำบากและอันตรายมากกว่านี้อันนี้แค่ภูเขาลูกเล็กๆเองนะครับยังมีความหลอนความลำบากมากขนาดนี้ เนี่ยเข้ามาได้ไง ขนาดมีมุ้งนะเนี่ย แล้วอย่างอื่นมันจะไปเหลืออะไร อืม
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าแล้ว หลังจากที่เราได้ตื่นมาประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งห้านาทีประมาณนั้นนะ นอนไม่หลับครับ บรรยากาศรอบๆมันพานอนไม่หลับ มันมีเสียง เหมือนเสียงเท้า เสียงคุกคักคุกคักไปหมด อืม ความรู้สึกที่ได้นอนกลางป่านะ เออ เราก็เลยตื่นมาทำกรรมฐาน หนึ่งชั่วโมง คาถาบารมีสามสิบทัศตามที่หลวงพ่อฤาษีแนะนำไว้ในหนังสือ หนังสือธุดงค์ครับ ผมจะไปบวชวัดท่าซุงหลวงพ่อท่านแนะนำไว้ ว่าให้ภาวนาบทบารมีสามสิบทัศ ผมก็ภาวนาไป แล้วก็เดินจงกรมหนึ่งชั่วโมงแล้วมาเดินจงกรม เดินไปชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มานั่งอีกครึ่งชั่วโมง จนประมาณตีห้าครึ่งรู้สึกปวดหลัง ผมนั่งในนี้แหละ นั่งในเต็นท์ ผมเลยรู้สึกปวดหลัง ผมเลยเอน เอนนอน เอนนอนใช่ไหม แล้วก็ภาวนาไป คาถามหาจักรพรรดิ นึกคาถาอะไรได้ ผม ผมก็ภาวนาไป ภาวนาไปภาวนามาประมาณช่วงตีห้า ฝันว่าได้กลิ่นศพ ได้กลิ่นศพ คุยกับคนรู้จักอะ เขาบอก เอ้า ไปงานศพมาเหรอ ไปช่วยขนศพมาเหรอเนี่ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยวไปทำน้ำมนต์ให้ล้างซวยอะไรเนี่ยในฝัน เออ แล้วเราก็ขึ้นบ้านมาทำ พอมาทำน้ำมนต์ ทำไปทำมารู้สึก เฮ้ย ทำไมตรงท้อง ตรงท้องเนี่ย บริเวณท้องรู้สึกมันโหวงๆ มันเหมือนผ้าเปิด ผมก็หันก้มลงไปดู โห เจอผีผู้ชาย <laughs> เจอผีผู้ชาย จับขา เอ้ย ผมเล่าข้าม รู้สึก ท้องโหวงๆใช่ไหม พอท้องโหวงเสร็จ รู้สึกว่าตัวเองจะร้องไห้ ประมาณนี้ เหมือนประมาณว่าผีอะ ความรู้สึกผีเขาร้องไห้ แล้วมันก็ส่งผลมาถึงตัวเราทำให้เรารู้สึกเศร้าๆอะ เราก็ทำหน้าไปด้วย เออ แล้วเราก็รู้สึกตัวนะตอนนอนเนี่ย เนี่ย ตอนนอนก็รู้สึก รู้สึก แล้วก็ รู้สึกไปรู้สึกมาเห็นผี ผีจับขา จับตรงนี้ เนี่ย ผมนอน ผมนอนตรงต้นเนี่ย เนี่ย ผีจับตรงนี้ จับขา เออ ผมก็นอน สะดุ้ง โอ้โห พอผมตกใจใช่ไหม ผมก็ขึ้น นะโมพุทธายะ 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 เออ เป็นคืนสุดท้ายครับ ก็เป็นประสบการณ์ ที่เจอสรรพวิญญาณมาขอส่วนบุญแบบตรงๆ ลักษณะขนาดใส่ผ้าเต็มคอนะเนี่ย ยังเจอสงสัยแบบ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านคงเปิดให้เรามีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณมากขึ้น นั่นแหละครับ ผมก็มานั่งสมาธิต่อ ภาวนาต่อ ก็ขลุกขลักรอบตัวอีก ผมว่าเออ คงจะเป็นสภาพวิญญาณนั่นแหละ ซึ่ง ถามว่างมงายไหม ก็ในอะไรนะ กุศล ไม่ใช่เขาเรียกอะไร สัมมาทิฏฐิสิบก็ ท่านพระพุทธเจ้าท่านให้เชื่อเรื่อง โลกหลังความตายนะ ถ้าถ้าเราไม่เชื่อมันก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ย มันก็คงจะมีจริงแหละ นะ
ซึ่งการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ก็อยู่ค่อนข้างหลายวันเหมือนกันนะครับ ตั้งเป้าไว้ก็ประมาณ สองสาม วัน ปกติแล้วทางคณะจะมากัน ห้า วันครับ เนื่องจากเป็นวันพิเศษ หวังมาปฏิบัติธรรมเพื่อถวายในหลวงรัชกาลที่เก้ากันครับ
ก็จากประสบการณ์นะครับ การสวดบทกรณียเมตตาสูตรในป่านะที่เรามาเนี่ย ก็รู้สึกว่ายังไม่พอ เราต้องสวดบทวิรูปักเขเข้าไปด้วย ตามที่หลวงพ่อท่านแนะนำก็รู้สึกว่า บรรดาเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย พวกงู พวก สัตว์มีพิษต่างๆทั้งหลายเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะเป็นมิตรมากขึ้นนะครับ นอกจากบทกรณียเมตตาสูตรที่ทำให้สรรพวิญญาณเกิดความเมตตาแก่ตัวเราแล้ว อย่าลืมบทวิรูปักเขด้วยนะครับ ยิ่งสวดแปลด้วยยิ่งดีเลย โอ้โห ผมรู้สึกปลอดภัยมาก ยิ่งภาวนา ยิ่งภาวนาไปด้วยยิ่งรู้สึกปลอดภัย ใครรู้สึกกลัวผีเนี่ยก็ สามารถนำไปใช้ได้ในทุกๆกรณีนะครับ ทั้งวัตถุมงคล เนี่ยวัตถุมงคลเป็นเครื่องระลึกได้อย่างดีมากเลยครับ ขาดวัตถุมงคลไปเนี่ยอาจจะมีสติแตกได้นะครับ อย่างบางคนเก่งๆเขาไม่เอาวัตถุมงคลไปเลยนะ ผมเคยเห็น ก็คือ ไปแบบเข้าป่าตัวเปล่าเลย ภาวนาพุทโธพุทโธอย่างเดียวตายเป็นตาย อย่างพระป่ากรรมฐานเนี่ยท่านทำนะ แต่ว่า ผมอยู่ในช่วงฝึกต้องเอามาก่อนครับ ช่วยได้เยอะจริงๆนะวัตถุมงคล ถ้าใครอยากมีประสบการณ์ก็ ลองเข้าป่ามาธุดงค์ดูนะครับ
การฝึกฝนในครั้งนี้ก็ถือว่าได้ทั้งประสบการณ์ ได้ทั้งฝึกจิต ได้ทั้งใช้วิชาพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้เอาตัวรอดได้ ซึ่งประสบการณ์ในหลายๆอย่างรวมถึงครั้งนี้ด้วย ก็ได้ถูกนำมาใช้ในการบวชธุดงค์วัดท่าซุง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครได้มาบ้างครับ บวชหมู่เยอะมาก พระอริยเจ้าก็เยอะมาก ผมได้มีโอกาสไปสร้างบุญสร้างกุศลได้ช่วยงานสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอเอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ บุญเยอะมาก ใครสนใจลองมาบวชได้นะครับ ได้ทั้งถือธุดงค์ ได้ทั้งฝึกบารมีสิบทัศ ได้ทั้งพบพระอริยเจ้า ได้ทำบุญต่างๆ การบวชเนี่ยอานิสงส์จะคูณแสนเลยนะครับ ที่ผมได้ยินมานะ ทำทานรอบหนึ่งเนี่ย เทียบกับฆราวาสแล้ว พระสงฆ์จะได้อานิสงส์เยอะกว่า เพราะว่าศีลของพระสงฆ์นั้นเยอะกว่าฆราวาสมาก ไว้มีประสบการณ์ดีๆอะไร ผมจะนำมาเล่านำมาแชร์กันอีกนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าๆเด้อ